ฝั่งนี้เลยลูกมองนี้มองนี้แล้วแทงเข้าไปอย่างงี้ ปึ๊บเข้าไป เออ ดันเข้าไปหยิบดันเสร็จแล้วมือฝั่งนี้ดึง ดึงลองอันนี้ปล่อยเดี๋ยวฝั่งนี้ก็ปล่อย อันนู้นดึงอันนี้ก็ปล่อยสิลูก ปล่อยฝั่งนี้จับอันใหม่จับอันใหม่ จับรถใหม่จับรถใหม่ อันนี้ทิ่มนี่มาทิ่ม นี่ทิ่มก่อนทิ่มตูด นี่เห็นรูป่ะนี่มองรูก่อนเราต้องมองรูรูอยู่นี่ นี่ ปล่อยมัน รูอยู่นี่รู แย่ ตอมแย่รูดิ <coughs> ตอมดันเข้าไปดัน
ทำได้เขาทำได้ทำได้หลายอันแล้วเขาทำได้หลายอันแล้ว
ตรงนี้ไปแล้วจับฝั่งนี้ดึง ตาแย่ไป แล้วดึงฝั่งนี้ ปล่อยมือนี้ปล่อยมือนี้ มือนี้ปล่อยดึงมือนี้ ดึงมือนี้แล้ว มือนี้ปล่อยดึงอันนี้นี้ก็ปล่อย นี่จับรถไว้จับรถลูดลง นี่ดึงไว้เฉย นี่อันนี้ใส่มั่งอันนี้อีกอันนึง
พ่อเอามาให้ตอมหน่อยของตอมหมดแล้วครับ ครับของตอมหมดแล้วขอพ่อหน่อย
นี่
อู้ยาวบืดเลย ไหนน้องตอมมาร้อยใหม่ลูกร้อยใหม่
ดันไปดันไปดันไป นี่ดันได้ดันได้แล้วหยิบฝั่งนี้ จับเลยมือจับเลยแล้วปล่อยมือนี้ปล่อย ดึงนี้ดึงนี้ ดึง ปล่อยเลยปล่อยฝั่งนี้แล้วมือนู้นดึง ดึงอันนี้ดึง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 อันนี้ปล่อย
โอ้ยอย่าพูดดิตอมจะร้อยก็ไม่ได้ร้อยสักที
ดึงอันนี้อันนี้ก็ปล่อยสิลูก
เก่งมากน้องตอมเก่งมาก ครับหมีโอ้หมีสีเหลืองเหรอลูกเหรอโหเก่งจังเลยลูก
นี่ดูต้าดูตอมเนี่ยดูตอมทำนี่
นู่นน้องตอมร้อยยาวแล้วลูก
ต้าดูตอมทำนี่ นี่ดูตอมดูตอมแย่ดูตอมแย่ปุ๊บ ตอมโชว์ได้ไหม